จากความต้องการผลผลิตมันฝรั่งเพื่อเข้าสู่โรงงานแปรรูปที่เพิ่มมากขึ้นในประเทศไทย แต่ปริมาณหัวพันธุ์มันฝรั่งที่ผลิตได้ภายในประเทศยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ ดังนั้นในแต่ละปีจึงต้องมีการนำเข้าหัวพันธุ์มันฝรั่งจากต่างประเทศในปริมาณมาก สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชนหรืออาดาจึงได้ร่วมกับกรมวิชาการเกษตรถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตหัวพันธุ์มันฝรั่งที่มีคุณภาพ
แต่เดิมเราต้องนำเข้าจากต่างประเทศ เราต้องนำเข้าปีประมาณ สองแสน ตันต่อปี สวก.ก็ให้ทุนในการที่จะพัฒนาพันธุ์ขึ้นมาจนได้พันธุ์เชียงใหม่หนึ่งและเชียงใหม่สองทนต่อโรคแล้วก็ให้ผลผลิตที่สูงขึ้น เราก็สามารถที่จะลดต้นทุน
ความร่วมมือในครั้งนี้นอกจากช่วยลดปริมาณการนำเข้าหัวพันธุ์มันฝรั่งและลดต้นทุนการผลิตทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วยังช่วยเพิ่มศักยภาพในการผลิตหัวพันธุ์มันฝรั่งของไทยให้มีคุณภาพสู่อุตสาหกรรมแปรรูปอย่างยั่งยืนด้วย